ดีค่ะ มาเหมือนเดิมนะคะ
ครับ
ค่ะ เปิดร้านน่ะอยู่ที่ด่านเกวียนใช่ไหมคะถูกไหม
ครับมีร้านอยู่ที่ด่านเกวียนครับ
อ่ามีร้านอยู่ที่ด่านเกวียนลูก
อยู่ ที่โค้งพันล้านด่านเกวียนครับ
โค้งพันล้านอ๋อ
ครับ
ตรงคืออยู่ติดหน้าถนนเลยไหมคะ หรือต้องเลี้ยวเข้าไปหน่อยนึง
ครับ อยู่ติดถนนเลยครับ
ติดถนนเลยนะคะ
ครับ
ใช่ไหมคะอ่านี่คือชื่อร้าน
อ่า ร้านบ้านดินครับ
ร้านบ้านดินนะคะวันนี้ก็คือมาเหมือนเดิมก็คือเอาตัวกระถางนะคะ
ครับ
พร้อมกับบอนสี มาให้ทุกท่านได้เลือกกันที่ตลาดเซฟวันนะคะ วันนี้เนี่ยกระถางนี่เอามาเยอะกว่ารอบที่แล้ว
ครับ
เหมือนจะเยอะกว่าไหมคะ
ครับ ครับ
อ่าไปดูกันว่ากระถางนะคะ ราคาที่ตลาดเซฟวันนะคะ ทุกๆท่านนะแวะมาช้อปปิ้งกันได้เลยนะคะ กระถางเนี่ยค่ะ มีราคาเท่าไหร่บ้างลายสวยๆมากเลยตัวนี้
อันนี้เป็นเซตสามใบครับ อ่า
อ่าเป็นสามใบสามไซส์ใหญ่กลางเล็กนะคะ
ใหญ่ สองร้อยบาท
สองร้อยห้าสิบบาทนะคะคือสามพันเลยสองร้อยห้าสิบโอ้ราคาดีมากนะคะ
ครับครับ
อันนี้ก็ตัดให้มาให้สามชุดนะคะ เพราะที่เขาจะเรียงแบบนี้นี่นะคะ เป็นสามชุดนะคะ แล้วก็ชุดจิ๋วจานรองหกสิบบาทเหมือนเดิมไหมคะ
ครับ เหมือนเดิมครับ
หกสิบบาทนะคะ มีไก่ มีช้าง
มีไก่มีช้างครับ
มีไก่กับมีช้างนะคะ นี่นะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นบอนลูกไม้บอนเพาะเองใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
ที่เราที่แล้วที่ถามว่าบอนเพาะเมล็ดเองนะคะเป็นลูกไม้นะคะ
ครับใช่ครับใช่ครับเพาะเองครับ
ก็จะมีราคาเท่าไหร่บ้างคะ เป็นบอน
อ่า มีตั้งแต่ หนึ่งร้อย บาท
อืม
ครับ
หนึ่งร้อยบาท
เริ่มเริ่มเริ่มจาก แปดสิบ บาท ร้อย บาท
แปดสิบหนึ่งร้อยนะคะ
ครับร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบ
ประมาณนี้ครับ
หลากหลายไซส์มากๆเลย พอดีว่าจะถามแล้วค่ะว่าส่งออนไลน์บ้างหรือเปล่าถ้าเป็นต้นไม้
ตอน ตอนนี้ยังไม่ได้ส่งครับ
<laughs> นะคะ แต่ว่าแวะมาหาร้านบ้านดินได้ที่ตลาดเซฟวันโคราชนะคะศุกร์เสาร์อาทิตย์มามาทุกอาทิตย์ไหมคะแทบทุกอาทิตย์ไหม
ครับ ครับ ก็ถ้าว่างก็จะมาทุกอาทิตย์ครับ
อ่าโอเคค่ะ มาช้อปปิ้งกันได้ทั้งกระถางทั้งบอนสีนะคะ ฝั่งนี้โอ้ต้นใหญ่ๆอย่างเงี้ยค่ะจำหน่ายราคาเท่าไหร่บ้างคะเนี่ยอย่างเงี้ยเป็นกอๆเลยค่ะ
ต้นนี้ แปดร้อย ครับ
โอ้แปดร้อย
มีหัว ครับ ไม้มีหัว
ไม้มีหัวนะคะอันนี้
ครับ ครับ
ชื่ออะไรคะเนี่ย
มันเป็นลูกไม้เมล็ดครับ
อืม
ลูกไม้เพาะเองเลย เพาะเมล็ดเอง
อืมอันนี้ราคาต้นเท่าไหร่คะต้นใหญ่
อ่า ต้นนี้ เก้าร้อย ครับ
เก้าร้อยบาทนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็เช่นกันค่ะ เป็นเป็นแบบว่าไม่ได้ไม่ได้หั่นหัวไม่ได้ปัดตัดจอมอะไร
ครับครับมีหัวครับเนี่ย เนี่ยมีหน่อด้วยต้นนี้
มีอ่าอันนี้มีหน่อมีหัวด้วยนะคะ
ครับมีหัวมีหน่อครับ
โอ้ โหอันนี้โอเคนะคะ รักษาความชื้นดีใช่ไหมคะ อันนี้แบบหุ้มหุ้มถุงมาแบบนี้นะคะ
ครับ ครับ
ดินจะชื้นดีแล้วก็บอนจะไม่ drop ด้วยเนาะ
ครับ
อ่าเทคนิคส่วนตัวนะคะ
อันนี้
ของพ่อค้าเขานะคะ นี่ก็จะเป็นไก่ไก่ตัวงามนะคะราคาเท่าไหร่คะเนี่ย
ไก่ตัวงามครับ อันนี้ตัวนี้ สุดปรารถนา
อันนี้สุดปรารถนา
อันนี้ สองร้อย ครับ ต้นใหญ่
ไก่อันนี้สองร้อยนะคะ สุดปรารถนาเท่าไหร่คะ
ๆครับ สองร้อย เท่ากันครับ
อ่าสองร้อยเท่ากันนะคะ นี่นี่ต้นนี้เป็นลูกไม้แน่เลย
ครับ ลูกไม้ครับ
ลูกไม้ใช่ไหมคะ ต้นกอใหญ่ๆอันนี้ ขายเท่าไหร่คะเนี่ย
อ่าสองร้อยครับ
สองร้อยนะคะ ถ้าในตะกร้าเขียว
ก็จะมีต้นเริ่มจาก ต้นเล็กแปดสิบบาทร้อยหนึ่งอะไรประมาณนี้ครับ
แปดสิบบาท อ่าร้อยหนึ่งนะคะ
ต้นเล็กหน่อยก็แปดสิบ
ได้ได้ผสมเกสรเองหรือยังคะ
อ่าเริ่มผสมแล้วครับ
เริ่มแล้ว
ครับครับรุ่นรุ่นพวกนี้บางต้นก็ออกดอกก็ผสมเองอยู่ที่บ้านแล้วครับ
ค่ะ อ๋อ คือคือทำทำลูกไม้เองแล้ว
เริ่มเพาะ ครับ
จากตอนแรกที่แบบว่าเราก็ซื้อเมล็ดมาเพาะบ้างนะคะตอนนี้พอเริ่มออกดอกก็ติด
ซื้อครับ ครับครับ
ผสมเกสรบ้างใช่ไหมคะ
ครับ ก็หัดหัดผสมแล้วติดไปหลายดอกก็ตอนนี้เริ่มเพาะเมล็ดแล้วของตัวเองแล้ว
อืม อืมอยู่กลุ่มอยู่โซนเดียวกันกับน้องมอสไหมคะเนี่ย น้องมอสที่
อ๋อใกล้ๆกันครับใกล้ๆกัน
อ่าอยู่รู้จักกันอยู่ใช่ไหมคะ
ครับครับ
อ่าโอเค วันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะ เดี๋ยวยังไงลูกค้านะคะ มาเดินช้อปปิ้งจะได้เจอร้านบ้านดินด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะสวัสดี
ครับขอบคุณครับ
ตลาดต้นไม้เซฟวันโคราช เปิดทำการ สิบหกนาฬิกา ทุกวันศุกร์ เสาร์ อาทิตย์ค่ะ